สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม เจอกันกับช่อง Jidapa Health วันนี้มาทำสูตรสำหรับคนที่ลองทำสิ่งนี้ดูก่อนการล้างหน้า แล้วผิวหน้าจะใสขึ้นนะคะ ผิวหน้าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ส่วนผสมและวิธีการทำง่ายมากค่ะ ไปดูกันค่ะ อย่างแรกเนาะใช้นี่เลยค่ะ ส้มจี๊ด หรือว่าถ้าใครไม่มีส้มจี๊ดนะคะ ใช้มะนาวก็ได้ค่ะ ใช้เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ นี่ แล้วตามด้วยน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งประมาณ 2 ช้อนชาค่ะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ ผงสมุนไพรค่ะ ใช้ผงนี่เลยค่ะ ผงขมิ้นนะคะ โอเค เทผงขมิ้นเล็กน้อยค่ะ นี่เลยค่ะ ได้แล้วสูตรที่ใช้ทาก่อนการล้างหน้า ลองเอาไปทำดูนะคะ วิธีการใช้ก็คือ ก่อนการล้างหน้ากลับมาจากที่ทำงานนะคะ เอาอันนี้เลย ทาไปบนหน้าค่ะ นี่เลยค่ะ ใช้วิธีการอย่างนี้เลย กลับจากที่ทำงาน ทาขัดถูนวดแบบนี้ประมาณ 1-2 นาทีนะคะ เพื่อเป็นการกำจัดสิ่งสกปรกออกจากผิวหน้าแบคทีเรียต่างๆ เมื่อ 1-2 นาทีเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็ไปล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าได้เลย แค่นี้ค่ะ วันนี้ช่อง Jidapa Health ไปก่อนแล้วนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ